ตรงหน้า นะครับหยุดรถตรงหน้า หยุดรถตรงหน้า นะครับเสียงนกหวีดยาวนะครับอย่าลืมเสียงนกหวีดยาว ครับดูก่อนดูก่อน นะครับ เอ้า ต่อไปเป็นการปฏิบัติหยุดรถตรงหน้าทำ ฝ่ามือนะครับนิ้วทั้งห้าเรียงชิดติดกันอยู่ในระดับสายตาของตัวเอง นะครับใครสูงลดลงมานะครับลักษณะท่าทางเหมือนท่าพักตามระเบียบเป๊ะ นะครับสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือถุงมือ นะครับในการปฏิบัติงานจริงถุงมือ นะครับสีขาว นะถุงมือสีขาวใส่เพื่อ ให้การปฏิบัติหน้าที่หรือการนะครับอำนวยความสะดวกด้านการจราจรด้านการจราจรเนี่ยให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น นะ รถตรงหน้าหยุดเสร็จนะครับต่อไป นะครับเป็นการห้ามรถทางหลังนะครับห้ามรถทางหลัง ดูตัวอย่างนะครับ หันไปดูก่อนนะครับหันไปดูก่อน อ่าตัวอย่าง อ่าต่อไปเป็นการปฏิบัติห้ามรถทางหลังทำ ทางหลังนะไม่ใช่เป็นแงะไปดูเฉยๆนะครับดูรถด้วย อ่ารถหยุดแล้วสะบัดหน้ากลับมือค้างไว้ นะครับเดี๋ยวจะสั่งเอาลง ซ้าย นะครับไหล่นะครับแขนขนานกับพื้น ลดมือ อ่าต่อไปเป็นการปฏิบัติของพวกเราครูจะสั่งนะครับ ห้ามรถตรงหน้าทำ มือขวานะครับมือขวางอเล็กน้อยนะครับงอเล็กน้อย มือซ้ายอย่าเพิ่งขึ้น ขวาอย่างเดียวนะครับตรงหน้าก่อน อย่าบังหน้าตัวเองนะครับอย่างนี้ไม่เอา นะครับออกทางข้าง ต่อไปห้ามรถทางหลังนะครับห้ามรถทางหลังแยกขาด้วย ขาซ้าย เออ ห้ามรถทางหลังนะครับหันไปดูก่อนห้ามรถทางหลังทำ อ่าเสร็จแล้วหยุดแล้วสะบัดหน้ากลับ นะครับต้นมาลง ต่อไปจะไม่แยกนะครับต่อไปจะไม่แยกนะปฏิบัติติดต่อไปเลยนะครับ หยุดรถตรงหน้าดูตัวอย่างหยุดรถทางหลังนะครับทำ เดี๋ยวดูตัวอย่างก่อน เอาลง ได้ไม่ได้ ตอนนี้ชั่วโมงนกหวีดใช้เป็น ได้ ทราบ ทราบ ได้ไม่ได้ ตรงหน้า หยุดรถทางหลัง ต่อเนื่องไปเลยนะครับ รถหยุดแล้วรถมาลง อีกครั้งหนึ่ง ปิด ปิด นะครับเอ้าอีกครั้งหนึ่ง หยุดรถตรงหน้า